ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูภาพเหตุการณ์ชุดสืบสวนตม.สงขลาร่วมกับชุดสืบสวนตม.6 ตำรวจทางหลวงสถานีตำรวจทางหลวง3และกองปราบกอง6สกัดจับรถบรรทุก10ล้อขนชาวบังคลาเทศหนีเข้าเมือง5คนปะปนมากับสินค้าในตู้ทึบเจาะช่องระบายอากาศข้างล่างให้หายใจเข้าหายใจออกไม่งั้นตายระหว่างทางไปดูภาพนาทีจับเต็มๆกันครับ
กี่คนเนี่ย มาถึงแดงไหนมึง กี่คนเนี่ยตัวนี้ กี่คน พวกไหนเนี่ย กี่คนอ่ะ ลูกน้องมึงคนกระทิงแดงเหรอคุณไทยป่ะ ดูนี่ของเลยบางอย่าง ต้องเช็คของมีอะไรบ้าง กี่คน พูดภาษาอะไรได้ไหมได้อยู่เจ็บแล้ว ได้แค่นี้เหรอ มันต้องเปิดท้ายล่ะ มันต้องเปิดท้ายครับ แล้วพวกนี้ ท้าย นี่ครับ
รับมาจากไหนครับ สุราษฎร์สุราษฎร์เหรอครับเขาไปไหนครับ เพราะว่าเขาไปหาดใหญ่ไปหาดใหญ่เหรอผมไปใหญ่กว่า
เหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่เขาตั้งจุดตรวจจุดสกัดรถต้องสงสัยที่ขนแรงงานเถื่อนมันได้กลิ่นโชยมาก่อนแล้วครับตั้งที่บริเวณทางหลวงสายเอเชียหมายเลข2ขาล่องใต้พื้นที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาจนกระทั่งรถบรรทุก10ล้อคันนี้ผ่านมาก็เลยเรียกตรวจคนขับนายสุวรรณอายุ49ปีออกอาการไม่ค่อยดีถามดีๆตอบกลัวๆถามสงขลาตอบเชียงใหม่ไปกันคนละภาคเลยครับอ่ะแบบนี้มีอะไรหรือเปล่า พอเปิดตู้สินค้าดูเจอบังคลาเทศในตู้ 5 คน นั่งจ้องตาออกมาเลยไม่แหลงไหลคำเดียวหนีเข้าเมืองทั้งนั้น ถามนายสุวรรณคนขับบอกรับมาจากจังหวัดปราจีนบุรี จะมาส่งที่สงขลาได้ค่าหัวคนละ 1,000 บาท และก่อนหน้านี้ขนมาแล้วหลายเที่ยวครับ มากสุด 20-40 คน ชาวบังคลาเทศทั้ง 5 คนก็มาจากกัมพูชา จะไปทำงานที่มาเลครับ จ่ายค่าเดินทาง 400,000 ทากาต่อคนหรือประมาณ 100,000 บาท พล็อตเรื่องก็เดิมๆครับที่มาที่ไปเหมือนกันต่างกันว่าจะขนมากับรถแบบไหน รอบนี้มากับ 10 ล้อเลยครับร้อยจริงๆ